สวัสดีนะครับ นักเรียน ชั้นป .4 นะครับ วันนี้วิชาศิลปะนะครับจะมา เรียนรู้นะครับมารู้จักกับคำว่ารูปร่างรูปทรงนะครับนะ ภาษาอังกฤษนะครับของรูปร่างรูปทรงก็คือ shape แล้วก็ form นะครับ รูปร่างคือ shape นะครับรูปทรงคือ form นะครับวันนี้เราจะมารู้จักความหมายนะครับว่ารูปร่างเป็นยังไงรูปทรงเป็นยังไงแตกต่างกันยังไงนะครับ รูปร่างนะครับหมายถึง เส้นขอบนอกของวัตถุนะครับมีลักษณะเป็น2มิติ มีความกว้างความยาว2มิติยังไงก็คือมิติที่1ความกว้าง มิติที่2ความยาวยังไงดูรูปนี้ซ้ายมือ นะครับ ความกว้างก็คือตรงนี้ถึงตรงนี้มีความกว้างอันนี้ความยาวอยู่ข้างล่างนี้นะครับ มีกว้างกับยาวเขาเรียกว่า2มิตินะครับอันนี้ก็เหมือนกันมีกว้างกับยาวแบนๆนะครับ นะต่อไปรูปทรง หมายถึงวัตถุที่ปรากฏแก่สายตาในลักษณะ3มิตินะครับเมื่อกี้มันมีความกว้างความยาวใช่ไหมนะครับมีทั้งความกว้างความยาวแล้วก็ ส่วนหนาหรือความหนานะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ หรือ ลึกลึกก็ได้หนาก็ได้ลึกก็ได้นะครับจะให้ความรู้สึกเป็นแท่งเป็นแท่งๆมีเนื้อที่ภายในมีปริมาตรมีน้ำหนักนะครับจะเหมือนมันมีน้ำหนักมีปริมาตรนะครับ นะ รูปร่างรูปทรงนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับประเภทที่1ก็คือรูปร่างรูปทรงเรขาคณิต อย่างเช่นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอะไรพวกนี้นะครับรูปร่างรูปทรงอิสระ อันที่2ธรรมชาตินะครับรูปร่างรูปทรงธรรมชาติ นะครับอย่างเช่นต้นไม้ใบไม้นะครับ คนนะครับ รูปร่างอิสระก็อย่างเช่น เปลวไฟอย่างเงี้ยนะครับที่มันไม่แน่ไม่นอนนะครับก้อนเมฆอะไรพวกนี้นะครับก้อนหินนะครับเป็นวงรีวง บางครั้งก็ไม่ใช่วงรีนะมันเป็นหรือจะมีตัวอย่างให้นะครับอิสระนะครับ ต่อไป ตัวอย่างนะครับรูปร่างรูปทรงเรขาคณิตก็อย่างเช่น วงกลมสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเงี้ยนะครับ ฟอร์มก็คือรูปทรงก็คือวงกลม ก็จะมีเงา มีการแลเงานะครับ มีแสงมีเงาทำให้มันรู้สึกว่ามีแบบ มีน้ำหนักมีมวลมีปริมาตรนะครับมีความหนา เช่นเนี้ยนะครับสี่เหลี่ยมเป็นลูกบาศก์ มีความหนาของวัตถุขึ้นมาอันนี้เขาเรียกว่ารูปทรงนะครับ จากรูปนี้มาเป็นรูปนี้นะครับก็เป็น ทรงกระบอกนะครับนี่เป็นทรงกรวยนะครับอันนี้ เราจะสังเกตเห็นนะครับชัดเจนว่า มันแตกต่างกันยังไงข้างบนรูปร่างนะข้างล่างรูปทรงนะครับ นะ ต่อไปรูปร่างรูปทรงตามธรรมชาตินะครับอย่างเช่น ก็อย่างที่บอกนะครับ รูปร่างคือเส้นขอบนอก เราก็เอามาเฉพาะเส้นขอบนอกของวัตถุนะครับ อันนี้ เป็นใบหน้าผู้หญิงนะครับ อันนี้เป็นน่าจะ ขนนกนะครับกวาง อันนี้ดอกไม้นะครับรูปทรงก็อย่างเช่นรูปแอปเปิลนะครับมีการแลเงาให้รู้สึกมีมวลมีปริมาตรมีความหนานะครับ มีแสงมีเงานะครับของกวางอย่างเช่นต้นไม้เนี่ยเหมือนกันนะครับ มีแสงมีเงา มีความรู้สึกมันมีมิตินะครับ เหมือน สมจริงมากขึ้นนะครับนะ มีมวลมีปริมาตรเขาเรียกว่ารูปทรง อันนี้รูปทรง อันนี้รูปร่างนะครับ ทางธรรมชาตินะครับ ต่อไปรูปร่างรูปทรงอิสระ เป็นรูปร่างรูปทรงที่ไม่มีความแน่นอนนะครับเนี่ยมันเป็นรูปร่างนะ อิสระยังไงก็ได้ อย่างเช่นก้อนหิน หยดน้ำเปลวไฟอะไรพวกนี้ก้อนเมฆอะไรพวกนี้คือเป็นรูปทรงทางรูปทรงอิสระนะครับ ต่อไปชิ้นงานในวันนี้นะครับ ให้นักเรียน วาดรูปร่างนะครับ เรขาคณิตตามตัวอย่างที่กำหนดให้ง่ายๆนะครับ ลองฝึกอันนี้เป็นวงกลมนะครับ1 2 3 4 สี่เหลี่ยมฐานยาว สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยม เขาเรียกว่าอะไรขนมเปียกปูนหรือเปล่านะครับ นี่เป็นสามเหลี่ยมสูงหน่อยสามเหลี่ยมด้านเท่านี่สามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับ อันนี้กี่เหลี่ยมเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ อันนี้คือแปดเหลี่ยม อันนี้คือหกเหลี่ยม นี่คือห้าเหลี่ยมนะครับ ลองฝึกวาดนะครับง่ายๆ นะครับ ลงใน สมุดวาดเขียนนะครับ นะ หรือใครไม่มีนะครับ ก็ในกระดาษ A4 หรือในสมุดที่เรา เหลือใช้ก็ได้นะครับนะเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับ ใครเป็นสมุดวาดเขียนเนี่ยนะครับ ตีกรอบ1ประมาณ1เซน2เซนนะครับ ตีกรอบเขียนชื่อไว้ด้านล่างนะครับ นะข้างบนก็เขียนเป็นใบงานที่2นะครับ รูปร่างเรขาคณิตนะครับ งานนะครับก็ ทยอยทำนะครับ คนไหนที่ พร้อมนะครับก็ทำคนไหนที่ไม่พร้อมเดี๋ยวค่อย กลับทำ มาตาม ให้ทันทีหลังนะครับนะ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ไว้แค่นี้นะครับ ก็สวัสดีครับ